สวัสดีจ้ากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เกมวันนี้ที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะ นี่วันนี้ใส่เสื้อมาเป็น torontoraptor นะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน Chicago Bulls นะครับ สรุปเกมสั้นๆก่อนนะครับแรปเตอร์เนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แบบมากกว่า เกมรับดีกว่า เกมรุกดีกว่า การเล่นใช้ความตัวใหญ่เจาะทะลวงใน Chicago Bulls ตัวเล็กต้องมาลุมดีดออกนอกยิง สาม แต้ม หรือว่าปาสคาลเซียแคมคอย mismatch เล่นกับแพทริกเบเวอร์ลี่ ยิงใส่หน้าแพทเบฟ ตอนแรกเนี่ยโตรอนโตเนี่ยสมบูรณ์แบบมากๆ ขึ้นนำไปก่อน ยี่สิบแปดต่อ ยี่สิบสาม quarter ที่ สอง ยังรักษาฟอร์มการเล่นได้แบบเดิมนะครับ แล้วก็ท้าย quarter เนี่ยมีเฟรดแวนวีทมายิงไกลครึ่งสนามลงไปอีก หนีห่างเป็น ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบเจ็ด ตอนนั้นเนี่ยนำ สิบเอ็ด คะแนนนะครับ เปิด quarter สาม Chicago Bulls เนี่ยยังไม่สามารถแก้เกมได้ สุดท้ายเนี่ย quarter สามเนี่ยทาง torontoraptor เนี่ยนำไกลที่สุด สิบเก้า คะแนน ผมดูตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละยังไง Chicago Bulls ก็เสร็จนะครับ สุดท้ายเนี่ย Chicago Bulls เนี่ยกลายเป็น zach lavine zach lavine เนี่ยขอเรียกว่าไม่อะไรนะ คิดมาอยู่หน้านี้ เรียกว่าแซคไมเคิลจอแดนเรวีนนะครับแซคไมเคิลจอแดนเรวีนเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยสอง quarter แรกเนี่ยได้แค่ เก้า คะแนน quarter สาม quarter สี่เนี่ย top form มากๆ เขาเล่นตัวต่อตัวกับเฟรดแวนวีททะลุผ่านตลอด แบบข้ามหายข้ามหายแล้วก็ได้มาแบบ สาม play ฝั่ง torontoraptor เนี่ยก็แก้เกมเปลี่ยนเอาสกอตตี้บาร์นมาจับ ฝั่งโค้ช Chicago Bulls ก็แก้เกมกลับเอาคนมาสกรีนช่วยแล้วก็ zach lavine ทะลุเข้าไป layup ต้องบอกว่า zach lavine quarter สาม quarter สี่เนี่ยต้องเรียกว่าอะไรนะแซคไมเคิลจอแดนเลวีนนะกดไป สามสิบ คะแนนทั้งข้ามทั้งยิงทั้งข้ามทั้งยิง แล้วก็ฝั่ง torontoraptor เนี่ยมีปัญหาไปเสีย turnover กันเอง แล้วก็ทำให้ Chicago Bulls เนี่ยไล่มา แล้วก็ไอจุดเด่นๆของ torontoraptor เนี่ยมันก็เริ่มค่อนๆหายไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยจบ quarter สามเนี่ยแรปเตอร์นำอยู่ แปดสิบเอ็ดต่อ เจ็ดสิบสอง นะ เข้า quarter ที่ สี่ เนี่ย ฝั่ง Chicago Bulls เนี่ยก็อาศัยความการเล่นเกมรับเหนียวๆอดทนแล้วก็ตีตื้อมาเรื่อยๆ ตีตื้นตีตื้อมาเรื่อยๆ สุดท้ายสามารถตีเสมอได้ แล้วก็พลิกแซงท้ายเกมนะครับ จบเกม Chicago Bulls เนี่ยจากตาม สิบเก้า สิบเก้า คะแนนใน quarter สามนะ กลับมาชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยเก้าต่อ หนึ่งร้อยห้า เป็นหนึ่งเกมที่น่าดูมากๆนะครับ ใครยังไม่ดูย้อนหลังเนี่ย ผมแนะนำเลยว่าเกมนี้ความมันระดับ สิบ ดาวนะครับ ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมเนี่ย จุดแรกเลยผมให้ zach lavine นะแซคไมเคิลจอแดนเรวีนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยได้แค่ เก้า คะแนน มีโอกาสยิง แปด ครั้งลงไป สี่ ครั้ง แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาทำ สามสิบ คะแนน มี ห้า rebound แล้วก็ สอง assist ผมยกให้ zachlavine เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนของเกมนะครับ ต้องบอกว่าช่วง quarter สามเนี่ย quarter สามที่โดนนำสิบเก้า แต้มเนี่ย zachlavine เขาเริ่มเล่นมากขึ้น เขา mismatch ต้องบอกว่า torontoraptor เนี่ยมันตัวใหญ่หมดทุกตัวเลยนะ ตัวเดียวที่เล็กเนี่ยนั่นคือเฟรดแวนวีทแล้ว zachlavine เนี่ยเขา match up เจอกับเฟรดแวนวีทพอดี พอเขาเผาแวนวีทได้สอง play เนี่ย ฝั่ง torontoraptor เนี่ยก็แก้เกมกลับมาจาก สิบเก้า นะลดเหลือแถว สิบเอ็ด ละเขาก็แก้เกมมาเขาเอาสกอตตี้บาร์นมาจับ ฝั่งโค้ชบิลลี่โดนแวนเนี่ยก็เฮ้ยสกอตตี้บาร์นเนี่ยมันอาจจะแบบนะมันอาจจะสร้างปัญหาให้ zachlavine ได้มันตัวใหญ่กว่า เขาก็หาเอาวิลเลียมมาสกรีน เปิดพื้นที่ให้สกรีนเสร็จทะลุหาห่วง คราวนี้พอทะลุปุ๊บฝั่ง torontoraptor เนี่ยเขาก็แก้เกมอีกทีหนึ่ง เอาสกอตตี้บาร์นจับไม่อยู่ละเขาแก้เกมอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเดี๋ยวพอ zachlavine ได้ในเนี่ยเดี๋ยวมีคนหุบมาช่วย แล้วคราวนี้ zachlavine เนี่ยโอเคมีหุบมาช่วยก็ไม่เป็นไรเขาก็มาปรับข้ามปุ๊บมีคนช่วยเขาก็ดีดบอลให้ demarderozan ซึ่งต้องบอกว่า demarderozan เนี่ยในช่วงสอง quarter แรกเนี่ยโดนปิดตายทำอะไรไม่ได้เลย โดนไล่จับตายโดนแบบโอ้โหเจอขนาดยิงระยะกลางลูกเก่งก็โดนบล็อก โดนบีบ โดน double team แต่พอ zachlavine เนี่ยฟอร์มขั้นเทพปุ๊บ demarderozan เนี่ยไม่โดนประกบละ คราวนี้ zachlavine ได้แล้วก็แจกให้เดมาที่ว่างอยู่ทะลวงข้างในกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเหมือนหมัดหนึ่งสองอ่ะถ้าเป็นมวยก็หมัดแบบหนึ่งสองตึกตึกหนึ่งสองตึกตึกเป็นไงดูอิโต้มาอันนะอิปโปซึ่งมันกลายเป็นหมัดหนึ่งสองที่ลง ลงตัวมากๆ เราก็เลยมองว่า ถ้าจะมองว่าจุดเปลี่ยนของเกมวันนี้ที่ที่ทำให้ทีมกลับมาชนะเนี่ยนั่นคือ torontoraptor เนี่ยเอา zachlavine ไม่อยู่จริงๆนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ย zachlavine เนี่ยได้ไป สามสิบ คะแนน เขายิง สิบสี่ ลง แปด field goal ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ยิงลงไป สอง ลูกนะ แล้วก็มีอยู่สอง assist ก็ เป็นคนหนึ่งที่กระชากโมเมนตัมของเกมวันนี้สำหรับผมนะ ผมมองว่าเป็นหนึ่งจุดที่มันเปลี่ยนเกมเลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ โค้ชนิกเนิร์สเนี่ยได้ออกมาบอกว่า ทีมเขาเนี่ยเล่นได้สมบูรณ์แบบแล้ว เล่นได้ perfect แล้วเล่นได้สมบูรณ์แบบจริง ๆ แต่ว่าผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งตัวผมเองอะ่ะ ผมเห็นด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย torontoraptor เนี่ย ถ้าตัวจริงนะ เล่นดีมาก ระบบเกมรับเกมรุกแท็กติก การวางแผนการโจมตีทีละจุดเนี่ยคือทำได้สมบูรณ์มาก แต่ว่าไอ้ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆเนี่ยมันมีอยู่นิดนึงก็คือ อย่างแรกเลยก็คือ turnover คือช่วงเวลาที่เขานำสิบเก้า แต้มเนี่ยเขาไป turnover ง่าย สอง ที สอง ทีเนี่ย Chicago Bulls เปลี่ยนเป็นแต้มได้หมด จาก สิบเก้า ลดมาเหลือ สิบเอ็ด ภายในเวลาแค่นาทีนิด ๆ เอง แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยช่วงท้ายเกมเนี่ยเขา turnover เยอะในช่วงที่นำสิบเก้า แต้มแล้วนะ quarter สาม quarter สี่เนี่ยเขา turnover ไป เก้า ครั้ง และ Chicago Bulls เนี่ยฉวยโอกาสตรงนั้นตีเป็นแต้มได้หมดเลย เลยทำให้ช่องว่าง สิบเก้า แต้มเนี่ยมันหายไป แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาของเกมวันนี้นะครับ นั่นคือลูกโทษ ลูกโทษของ Toronto Raptor เนี่ยทำได้ไม่ดีเลยนะครับ ต้องบอกว่าลูกโทษเนี่ยสำคัญกับเกมบาสมากๆ วันนี้เขายิง สามสิบหก ลูกลงไป สิบแปด ลูก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่ง มันมีมีมในเกมวันนี้นะ ก็คือ ไปฝั่ง Toronto Raptor กำลังตั้งท่าจะยิงอยู่นะ พองะย่อยกกำลังจะ shoot เนี่ย ลูกสาวของ demarderozan ก็กรี๊ดมาว้าวกรี๊ดว้าวขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นยิงไม่ลงก็กลายเป็นแบบว่า แล้วมันใช้ได้ผลหลายครั้งนะ ก็เป็นอีกหนึ่งมีมสำคัญในเกมวันนี้นะ ผมมองว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือ turnover ท้ายเกมกับลูกโทษที่เก็บกันได้ไม่ดีเองนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ย คือ คือต้องบอกว่าประเด็นที่สามเนี่ยผมยกให้เป็นอดีตศิษย์เก่าของลอสแอนเจลิสเลเกอร์ที่ปั้นแล้วก็ส่งไปแจ้งเกิดกับ Chicago Bulls นะ ไม่ว่าจะเป็นอเล็กคารูโซหรือว่าแพทริกเบเวอรี่นะครับแพทริกเบเวอรี่เนี่ยคือถ้าดูสถิติเนี่ยดูสถิติดูไม่ดีเลยนะเขาลงเล่นไป ยี่สิบห้า นาทีนะเขามี สาม คะแนนเท่านั้นมี สาม rebound ยิง ห้า ลง หนึ่ง field goal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยิง สาม คะแนนยิง สี่ ลง หนึ่ง field goal ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เห็นไหม field goal ต่ำมากแล้วก็มีแค่ สาม คะแนน แต่ว่าถ้าดูในเกมอ่ะดูในเกม quarter หนึ่งอ่ะโอเคโดนปาสคาลเซียแคมเผา แต่ว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมตลอด สิ่งที่มัน สำคัญที่สุดเนี่ยคือช่วงท้ายเกมอ่ะ คือช่วงบีบๆยังไงก็ตามเนี่ยแพทริกเบเวอรี่มันมีบทบาทสำคัญเสมอ เขาเป็นคนที่จับเฟรดแวนวีทเฟรดแวนวีทเนี่ยเป็นคนยิงช็อตใหญ่คอยเปลี่ยนเกมตลอดแพทริกเบเวอรี่เนี่ยก็จับตั้งแต่แดนบนเลย ลดทอนศักยภาพ ให้เฟรดแวนวีทเลี้ยงบอลจากล่างขึ้นบนมายากๆ ให้เหนื่อยกับการเลี้ยงบอล เมื่อเหนื่อยกับการเลี้ยงบอลเนี่ยการยิงก็จะลดศักยภาพลง เขาคอยป้องกัน คอยล้วง คอยเขี่ย คอยกัน fast break ตลอด แล้วก็ไอ้สามคะแนนลูกเดียวที่เขายิงลงอ่ะ ทั้งเกมเนี่ยยิงไม่ลง แต่ช่วงเวลาบีบๆอ่ะดันมายิงลง ยิงลงช็อตใหญ่ และอีกตัวหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันเนี่ยนั่นคืออเล็กคารูโซ คืออเล็กคารูโซเนี่ยมี เก้า คะแนน มีสอง assist field goal โดยรวมยิง แปด ลง สี่ field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อเล็กคารูโซเนี่ย คือผมให้อเล็กคารูโซเนี่ยตอนแรกเนี่ย ถ้าเคยดูคลิปผมเนี่ยผมจะบอกออสตินรีฟเก่งกว่าอเล็กคารูโซเริ่มจะดีกว่า แต่พอดูเพย์ออฟอ่ะมันจะเห็นได้เลยว่าไอออสตินรีฟเนี่ยยังอีกเยอะเลยอเล็กคารูโซเนี่ยแม้ว่าสถิติเนี่ยจะมีแค่ เก้า คะแนนนะ แต่ถ้าดูในเกมเนี่ยเขาจับใครก็ได้ เขาเล่นเกมรับป้องกันใครก็ได้ แม้ว่าจะตัวเล็กแค่นั้นนะ บาง play เนี่ยไปจัดปาคาวเซียแคมเนี่ยก็ยังจับอยู่ คอยบล็อก คอยทิป คอยเขี่ย คอยล้วง คอยเชื่อมเกม แล้วก็ไอ้เก้าคะแนนของเขาเนี่ยมันก็มาช็อตใหญ่อีกเหมือนกัน ตอนท้ายเกมที่มันสูสีสูสีเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยคารูโซก็ยิง สาม แต้มโป้ง ไอ้ลูกที่มันต้องได้แล้วเขาทำได้เนี่ยนี่มันคือความสุดยอดของเบฟกับคารูโซนะ ผมมองว่า สองตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง factor สำคัญนะ อีกหนึ่งจุดเนี่ยผมมองว่าตัวสำรองของ Toronto Raptor เนี่ยไม่ทำการเท่าไหร่นะครับ ตัวสำรองของ Toronto Raptor เนี่ยได้แค่ เก้า คะแนนนะครับ มีพาชูเรียเนี่ยได้ไป หก คะแนน แล้วก็แกรี่เทนเนี่ยได้ไป สอง คะแนน คือ ผมมองว่าตัวสำรองของ Raptor เนี่ยวันนี้แกรี่เทนเนี่ยผิดฟอร์มนะแกรี่เทนเนี่ยได้ยิงสามแต้มโล่งๆเนี่ยห้าเม็ดไม่ลงเลยสักลูก field goal โดยรวมเนี่ยยิงเจ็ดลงหนึ่งคือ effective ต่อเกมเนี่ยน้อยมากผิดกับตัวสำรองของ Chicago Bulls ที่ลงมาและมีผลต่อเกมไม่ว่าจะเป็นแพทริกวิลเลียมลงมามีผลทั้งเกมรับเกมลุกเกมลุกเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะไปจะไปอยู่แล้วก็ได้แพทริกวิลเลียมเนี่ยทำคะแนนยื้อเกมไว้แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยมีโคบี้ไว้มาแบบมาสนับสนุนอีกหนึ่งคนแพทริกวิลเลียมเนี่ยได้สิบคะแนนโคบี้ไว้เนี่ยได้เก้าคะแนนแล้วก็อันเดรดัมมอนเนี่ยคอยมาเกะกะวงในจะเห็นได้ว่าตัวสำรองของ Chicago Bulls เนี่ยสามคนนี้มีผลกระทบต่อเกมจริงๆผมมองว่าตัวสำรองเนี่ยมีผลมากๆนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยต้องพูดถึง Toronto Raptor นะตามที่นิกเนิร์สเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเล่นได้ดีแล้วแต่ว่าเกมวันนี้มันผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าถ้าดูสถิติเนี่ยหลายต่อหลายคนเล่นดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดแวนวีทวันนี้เฟร็ดแวนวีทเนี่ยมียี่สิบหกคะแนนสามคะแนนยิงสิบสามลงเจ็ด field goal ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เกมบีบๆอย่างนี้ยิงอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าแบบ Impact มากๆมีสิบสอง rebound มีแปด assist เกือบ triple double ด้วยซ้ำโอจีอนูโนบี้มีสิบสามคะแนนแล้วก็คอยเล่นเกมรับช่วยทีมได้มากอีกคนหนึ่งที่เด่นมากๆเนี่ยนั่นคือปาร์คคาวเซียแคมปาร์คคาวเซียแคมเนี่ยมีสามสิบสองคะแนนมีเก้า rebound มีหก assist field goal ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จาคอบพอเทลมีเจ็ดคะแนนโอเคใช้ได้สกอตตี้บาร์น field goal ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงสิบสามลงเจ็ดมีสิบเก้าคะแนนแล้วก็มีสิบ rebound เห็นไหมทุกคนเล่นดีกันหมดแต่ว่าไปพลาดแค่เรื่องลูกโทษกับ turnover เล็กๆน้อยๆนะครับโค้ชบิลลี่โนเดแวนได้บอกว่าเกมวันนี้ฝั่ง zach lavine นะแซคไมเคิลจอร์แดนเลวีนเนี่ยได้เป็นปรากฏการณ์ของเกมวันนี้เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเขาได้ทำได้มาปลุกชีวิตให้ทีม Chicago Bulls แล้วก็ทำให้ Chicago Bulls เนี่ยได้มีหวังอีกครั้งหนึ่งกับฟอร์มการเล่นของเขานะครับส่วนบาร์คาเซแคมเนี่ยก็ได้บอกว่าวันนี้พวกเขาเล่นได้ดีแล้วนะน่าจะแบบมันต้องดีขึ้นไปนี้อีกแล้วก็เขาหวังว่าทีมพวกเขาเองเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็ เป็นหนึ่งเกมเนี่ยถ้าดูภาพรวมเนี่ยก็ก็เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็ มันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งหลังจากนี้ไปต่อนะตอนนี้ Toronto Raptor เนี่ยเก็บกระเป๋ากลับบ้านแล้วเลิกตกรอบฝั่ง Chicago Bulls เนี่ย เป็นทีมอันดับสิบทีมแรกที่ชนะในรอบเพย์อินเป็นทีมแรกเลยนะเขาจะได้เข้ารอบต่อไปซึ่งในรอบต่อไปเนี่ยเขาจะต้องไปเจอกับไมอามี่ฮีทถ้าใครชนะจะไปเจอกับที่หนึ่งอย่างมิลวอกกี้บัคผมมองว่า Chicago Bulls เล่นฟอร์มนี้เจอไมอามี่ฮีทน่าจะเป็นหนึ่งเกมที่สนุกนะฮีทกำลังฟอร์มแกร่งเจอกับบูที่กำลังมั่นใจ แต่ว่าบูจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าบูเนี่ยต้องไปเยือนเห็นไหมวันนี้บูไปเยือน Toronto Raptor เนี่ยขึ้นเหนือละ แล้วเดี๋ยวต้องไปเยือนไมอามี่ฮีทต้องบินต่อไปอีก ข้อเสียเปรียบของอันดับน้อยใน play-in เนี่ยมันต้องเดินทางเยอะ อันนี้คนไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือ เห็นไหมว่าแข่งวันนี้เสร็จเดินทาง พรุ่งนี้คุณมี หนึ่ง วัน จบเกมนี้คุณมี หนึ่ง วันเพื่อเดินทาง บางทีแค่เดินทางอ่ะคุณถ้าคุณเดินทางบ่อยๆ แบบเดินทาง สามสี่ ชั่วโมงอ่ะมันเหนื่อยนะ มัน jet lag นะ แล้วก็ต้องลงเล่นอีก อันนี้คือข้อหนึ่งที่ Chicago Bulls จะเสียเปรียบ เนื่องเพราะว่าเขาเข้ามาในอันดับที่ สิบ นะครับ ก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากๆ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยผมแนะนำให้ไปดูย้อนหลังเลยนะ เกมนี้แบบ ห้า ดาวจริงๆนะครับสำหรับพรุ่งนี้น่าจะไม่มีเกมนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนะครับ วันนี้ก็สงกรานต์วันแรก สวัสดีวันปีใหม่ไทยนะครับ ก็ใครเดินทางกลับบ้านกลับต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ใครเที่ยวเล่นสงกรานต์อยู่ก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ รักษาทรัพย์สินให้ดีนะครับ โทรศัพท์เก็บใส่ซองดีๆนะครับ โทรศัพท์ผมพังมาเยอะแล้วนะครับในช่วงสงกรานต์นะครับ Enjoy กับสงกรานต์นะครับ พรุ่งนี้อยากดูคลิปไลน์คอมเมนต์มาวันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ